สวัสดีครับผม Siriphot-Service ครับวันนี้มาตรวจเช็คซ่อมเครื่องทำน้ำอุ่นของ TOSHIBA นะครับ นะฮะ TOSHIBA ตัวนี้นะครับ อันนี้อุณหภูมิ 30 นะฮะเปิดมาไม่น่าจะขึ้นแล้วครับ สูงขึ้นเรื่อยๆนะฮะอุณหภูมินะครับลูกค้าแจ้งว่าเปิดปุ๊บมันร้อนเลยนะฮะเดี๋ยวเราลองเปิดน้ำนะครับ แล้วมันสูงขึ้นเรื่อยๆ จะต้องดูเซ็นเซอร์นิดหนึ่งนะเดี๋ยวลองเปิดดูโอ้ร้อนมากครับ ปิดนะฮะแล้วลองหลีดู แค่นี้ก่อนนะฮะ อาการเหมือน volume ช็อตนะครับเดี๋ยวเราเช็ค volume ก่อน ร้อนมากครับหลีไม่ลงเลยนะฮะ TOSHIBA ตัวนี้นะฮะขนาด 3,800 วัตต์นะครับ โอเค เรามาดูก่อนเดี๋ยวเรา ต้องเช็คตัว volume แล้วก็ตัวเซตอุณหภูมินะฮะ ตัวเครื่องเดี๋ยวเราเช็คไฟนะครับว่าถูกนะ ถูกนะครับ L นะฮะอันนี้ N 9นะครับ ไฟมารอที่นี่ นะโอเค 3,800 วัตต์นะครับนี่ตรง อุณหภูมิเริ่มต้น30 มัน42ด้วยอันนี้อาบไม่ได้แน่ๆนะครับ พอเราลองถอด ตัวเช็คอุณหภูมินะฮะ จะขึ้นเป็น error นะครับ ลองใส่กลับเข้าไป ปึ๊บ ใส่กลับก็เป็นปกตินะฮะเดี๋ยวเราลอง reset อุณหภูมิก่อน อันนี้เราก็ลองเปลี่ยน volume นะครับ volume เดิมอาจจะมีปัญหานะเปิดขึ้นมาปุ๊บ นะฮะแล้วเปิดสวิตช์ ครับเดี๋ยวนะครับ30นะครับ โอเค33 34 32 30น่าจะได้นะฮะเดี๋ยวลอง test ก่อน มาที่34นะครับ อุณหภูมิน้ำที่33แล้วนะฮะ โอเคสรุปเป็นที่ volume นะครับ volume มีปัญหาแล้วก็เปลี่ยน volume ให้ลูกค้าไปนะฮะ น่าจะใช้ได้แล้วครับ มาที่37นะครับ น้ำสบายนะฮะ น่าจะได้นะฮะโอเคเดี๋ยวเราประกอบก่อนนะครับ อันนี้เราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราลองเปิดนะครับ สวิตช์นะครับ แล้วก็จะลองเปิดน้ำนะฮะ เราก็เร่งมาที่33นะครับ34 38นะฮะจะร้อนนิดนึง ลงมาเหลือ37นะฮะ36 37กำลังสบายนะฮะอาบน้ำ นะครับแล้วเดี๋ยวลองดูนะฮะสุดถ้าหมุนสุดเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ สุด48องศาเลยทีเดียวนะครับลวกไข่นะฮะอันนี้จะร้อนมาก นะครับ อยู่ประมาณ38องศานะครับก็จะร้อน โอเคถือว่าใช้ได้นะครับเราสามารถปรับอุณหภูมิได้นะฮะ ตามคำสั่ง โอเคครับ